เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมา ตำรวจที่บางขุนเทียน ได้พูดถึงกรณีที่มีการจับกุมตัวในศักดาวิทย์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เป็นช่างทำทอง ผู้ต้องหาคดีฉ้อโกง หลอกนำแหวนทองคำหนักสองสลึง สอดไส้ด้วยเนื้อเงิน เพื่อนำไปขายที่ห้างทองเยาวราช ถนนกำนันแม้น แขวงบางขุนเทียน เขตจอมทอง กรุงเทพ และตระเวนขายหลายร้านรวม เจ็ดถึงแปด ครั้ง โดยครั้งนี้ได้เงินไป หนึ่งจุดห้า หมื่นบาท แต่ถูกฝ่ายสืบสวนสน.บางขุนเทียน ติดตามจับกุมตัวไว้ได้ ที่ห้องพักย่านจรัญสนิทวงศ์กรุงเทพมหานคร ตำรวจบอกว่าหลังจากที่ได้รับแจ้งจากผู้เสียหายเมื่อ สาม พฤศจิกายน ผู้ต้องหานำแหวนทองมาขายให้กับทางร้าน ทางร้านจึงรับซื้อไว้ จากนั้นก็ทำการตรวจสอบกับร้านทองด้วยกัน จนทราบว่ามีการแพร่ระบาดของแหวนทองยัดไส้ด้วยเนื้อเงิน มาหลอกขายตามร้านทอง ต่อมาผู้เสียหายจึงเกิดความสงสัย เมื่อแกะดูก็ปรากฏว่าแหวนทองถูกยัดไส้ด้วยเงินจริง ซึ่งมีลักษณะแหวนจริง หนึ่งวง ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ถูกสอดไส้เนื้อเงินประมาณ สอง กรัม โดยทำมาในลักษณะนี้หลายครั้งด้วยกัน ต่อมาฝ่ายสืบสวน ตรวจสอบจนทราบตัวผู้ต้องหาเนื่องจากทางร้านขายทองจะมีการแจ้งชื่อและที่อยู่ของผู้ขายไว้ ตำรวจบอกว่าจากการสอบสวนผู้ต้องหาทราบว่าผู้ต้องหาทำมาแล้วหลายที่หลายร้านทอง โดยทางร้านเข้าใจว่าเป็นทองแท้ เนื่องจากมีโค้ดตอกอยู่ใต้แหวน ประกอบกับผู้ต้องหามีอาชีพเป็นช่างทอง ส่งให้กับร้านทอง สำหรับเคสนี้ผู้ต้องหาทำไว้จำนวน ยี่สิบ วง เป็นทองแท้จำนวน สิบ วง ส่วนอีก สิบ วงสอดไส้เนื้อทองเอาไว้ โดยอาศัยโค้ดของทางร้านทองนำมาตอกเพื่อเอาไปเล่ขาย โดยผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ ซึ่งมีผู้เสียหายจำนวนหลายราย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านทอง แต่รายนี้มีหลายสาขาด้วยกัน สำหรับเคสนี้ ทางผู้เสียหายมีการเจรจากับผู้ต้องหา และผู้ต้องหายินยอมที่จะชดใช้ นอกจากนี้ยังพบว่าผู้ต้องหาก่อเหตุในพื้นที่ใกล้เคียง อย่างเช่น สน.บางขุนเทียน สน.บางบอน สน.ท่าข้าม และสภ.สมุทรสาคร ทั้งนี้จึงขอย้ำเตือนฝากไปถึงร้านทองไหนที่เคยรับซื้อเอาไว้ โดยลูกจ้างทำทองจะนำไปส่ง ขอให้เคร่งครัดในการตรวจสอบ รวมไปถึงการให้โค้ดที่นำไปตอกทองคำ อาจจะทำให้เป็นช่องว่างของผู้ต้องหานำไปใช้กระทำความผิดได้ ส่วนร้านทองไหนที่รับซื้อ ขอให้เพิ่มความระมัดระวัง โดยเฉพาะการถ่ายบัตรประจำตัวประชาชน และตรวจสอบบัตรประชาชนให้ตรงกับใบหน้าของผู้ขายด้วย เพื่อความง่ายต่อการติดตามจับกุมตัว